จากประเด็นร้อนเราไปต่อที่ทางด้านการขยายประเด็นทีนี้ครับ สำหรับการขยายประเด็นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราว ที่น่าจะเป็น ต้นแบบความคิดของการพัฒนาเมืองได้ครับโดยเฉพาะถ้าเผื่อใครที่เป็นผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็น่าที่จะนะครับได้รับรู้นะครับนะฮะ แหมเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องราวของ <laughs> ตัวเว็บไซต์ของ มติชนนะฮะ เว็บไซต์ของมติชนเขามีปัญหาเล็กน้อยครับ คือ ดึงเนื้อหามาแล้วแต่ว่าปรากฏว่าเนื้อหาไม่มาครับนะฮะเนื้อหาไม่มาแต่ว่ามีข้อความก็ไม่มาด้วยครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะมาหรือไม่นะฮะ เออไม่มาจริงๆด้วยครับ เดี๋ยว พยายามที่จะดึงมาหลายรอบแต่ว่าก็ไม่มานะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ดูซิว่าจะมาไหมนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างของทางด้าน เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างของการทำงานนะครับในภาค ไอ ที คือมันจะไม่มีความเสถียรครับ ไม่มีความเสถียร ก็เลยทำให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะ คือวันนี้ผมตั้งใจว่าจะพูดถึง นายกเล็กนะครับได้มีการเขา ทำงานแล้วก็ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับ เขาประสบความสำเร็จนะฮะ ในแง่ของการพัฒนาเมือง น่าสนใจครับ ทีนี้อยากจะให้ดูหน้าตาเขาว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่าอ่ะโอเคนะฮะเอาเป็นได้คงแค่ประมาณนี้เพราะว่าสำคัญอยู่ที่เนื้อหามากกว่าครับอ่ะคนนี้ครับนี่คือคุณธนวัฒน์ ยอดใจนะครับ ได้แค่นี้แหละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา จะได้ ให้ฟังเนื้อหากันนะฮะว่าสิ่งที่คุณธนวัฒน์พูดเอาไว้เลยผมผมอ่านแล้วผมเกิดความประทับใจและก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่เฉพาะในส่วนของจังหวัดอุบลเรานะครับคือถ้าเผื่อใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมคิดว่านี่คือการสร้างแรงบันดาลใจได้เลยครับแต่ว่าเสียดายที่ไม่สามารถที่จะนำให้ชมภาพได้นะครับเพราะว่าตัว เว็บไซต์ไม่ทำงานตัวอินเทอร์เน็ตไม่ทำงานคือไม่สามารถเข้าไปหาข้อมูลตรงนี้ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองพยายามมา สามสี่ รอบแล้วนะครับก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ ก็ยังไม่ดีขึ้น ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม อ่าก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเสียเวลาเราเฉยๆนะฮะเอาเอาเป็นว่า โดยเนื้อหาทางด้านมติชนบอกว่าธนวัฒน์ ยอดใจนายกเล็กกลางแผนปั้นแม่เหียะนะครับจังหวัดเชียงใหม่สู่เมืองอัจฉริยะครับลองฟังดูนะครับเป็นการสัมภาษณ์และก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่น่าประทับใจมากครับ บทบาทบริหารดูแลจากการพื้นที่เป็นตัวกำหนดว่าพื้นที่นั้นๆจะมีการพัฒนาไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นหรือไม่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผู้นำที่มีความตั้งใจและก็วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนพร้อมลงมือเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาท้องถิ่นจับมือประชาชนก้าวไปสู่โลกอนาคตครับ พูดแล้วเหมือนสร้างวัฒกรรมนะครับแต่นี่คือตัวจริงเสียงจริงครับ อย่างเช่นคุณธนวัฒน์ ยอดใจครับนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็คลุกคลีกับการบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นมายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปี ซึ่งระยะเวลาที่ยาวนานนี้ครับแสดงถึงความเชื่อมั่นของคนในพื้นที่เพราะว่าธนวัฒน์ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงไว้มากมายมีการปรับปรุงเมืองแม่เหียะให้เป็นเมืองอัจฉริยะจัดทำฐานข้อมูลอัจฉริยะพัฒนาการศึกษาดูแลความปลอดภัยรวมถึงผลักดันการท่องเที่ยวให้โดดเด่นยิ่งขึ้น โดยทางด้านคุณธนวัฒน์บอกว่าในกระบวนการพัฒนาเมืองต้องรวมถึงการดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องน้ำไหลไฟสว่างทางดีประเพณีคงอยู่การศึกษาวัฒนธรรมและก็สิ่งแวดล้อมรวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนเราจะทำอย่างไรให้กระบวนการดูแลพี่น้องประชาชนนั้นดำเนินการได้อย่างรวดเร็วฉับไวเข้าถึงได้ง่ายเราถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมืองของเราด้วยคนของเรานี่ทางด้านคุณธนวัฒน์ ยอดใจประกาศ กล้องเลยนะครับ คุณธนวัฒน์นี่ถือว่าเป็นคนที่มีเป็นคนพื้นเมืองนะครับ ก็คือเป็นคนพื้นที่ก็คือเมืองแม่เหียะนี่แหละครับ ความที่พ่อแม่ทำนาค้าขายแต่ตนเองมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักกฎหมายจึงไปเรียนด้านนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับแต่ว่าในกระบวนการทำงานที่จะมาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นจำเป็นต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์และก็รัฐศาสตร์ด้วยจึงไปสมัครเรียนต่อที่คณะศิลปศาสตร์สาขาเศรษฐศาสตร์การเมืองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จนได้ก้าวสู่เส้นทางการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ จากความตั้งใจและก็มุมานะในการดูแลเมืองแม่เหียะครับในที่สุดธนวัฒน์ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก้าวสู่นายกเทศมนตรีแม่เหียะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อได้รับเลือกแล้วธนวัฒน์ก็มุ่งมั่นพัฒนาเมืองแม่เหียะอย่างขันแข็งครับมองเห็นปัญหาอย่างทะลุปรุโปร่งและก็ลงมือแก้ไขอย่างจริงจังพร้อมวางแผนพัฒนาเมืองแม่เหียะให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเมืองนะครับต้องใช้กฎหมายในการดูแลประชาชนอีกทั้งผมเองก็มีเป้าหมายในการลดความเหลื่อมล้ำจึงให้ความสำคัญด้านกฎหมายและก็ระเบียบต่างๆเป็นพิเศษครับ โดยล่าสุดนี้ธนวัฒน์ครับได้มีการสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ ทั้งการดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลอัจฉริยะการพัฒนารายได้และก็ศูนย์บริการเป็นเลิศ Smart City ที่ทำให้องค์กรปกครอง ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่เทศบาลเมืองแม่เหียะครับได้รับรางวัลประเภทโดดเด่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นก็มุ่งสู่เมืองอัจฉริยะเต็มพิกัดด้วยศูนย์บริการที่เป็นเลิศครับการติดต่อหรือว่าร้องทุกข์แต่เดิมต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและก็ใช้เวลานานครับประชาชนในพื้นที่เมืองแม่เหียะต้องใช้เวลาเดินทางต่อคิวนั่งรอเป็นเวลานานในการติดต่อธุระธุระทางราชการ ทางด้านคุณธนวัฒน์นะครับนายกเล็กนะครับสำนักงานเทศบาลมีความตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานเพื่อลดขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยากและก็ซับซ้อนจึงให้ไอเดียแก่นักออกแบบในการแบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนเพื่อให้ประชาชนมาใช้บริการได้สะดวกเจ้าที่ทำงานได้อย่างมีความสุขและก็สบายลดขั้นตอนการทำงานเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการให้บริการสาธารณูปโภคนะครับรูปแบบใหม่ของเทศบาลเมืองแม่เหียะเป็นการใช้ไอเดีย One Stop Service แม่เหมือนอุบลสวิตเลยนะครับ ก็คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาสู่กระบวนการบริการสาธารณะครับเป็นแนวคิดที่ต้องการอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่มาติดต่อราชการสามารถรับบริการจากหน่วยงานราชการต่างๆได้ที่แห่งเดียวนั่นคือศูนย์บริการที่เป็นเลิศครับเพื่อ สามารถให้บริการได้อย่างครบถ้วนรวดเร็วประหยัดทั้งเวลาและก็ค่าใช้จ่ายทางด้านคุณธนวัฒน์เองก็บอกว่าระบบของเราเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้น โดยการร่วมมือของเทศบาลเมืองแม่เหียะ เป็นการนำเอาเทคโนโลยีเข้าสู่กระบวนการทำงานแก่ประชาชนโดยใช้ระบบมือถือครับเรียกได้ว่าประชาชนอยู่ที่ไหนเทศบาลอยู่ที่นั่นเพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับเปิดแอปพลิเคชันก็เจอกันแล้วครับ โดยแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาครับเป็นแพลตฟอร์มที่อำนวยความสะดวกอย่างแท้จริงเพราะไม่ว่าประชาชนจะร้องทุกข์แจ้งรายงานหรือว่าขออนุมัติสามารถทำได้ครบครับจบที่แอปพลิเคชันเดียวครับทั้งยังสะดวกแก่เจ้าที่ด้วยเพราะว่าสามารถประมวลผลการทำงานของแต่ละกองได้เป็นรายทั้งสัปดาห์รายเดือนและก็รายปีซึ่ง ตัวนายกเล็กธนวัฒน์เองก็สามารถติดตามดูการรายงานได้ตลอดเวลาและก็เนื่องจากว่าเป็นระบบออนไลน์นะครับเทศบาลจึงสามารถจะทำฐานข้อมูลเพื่อวางแผนพัฒนาองค์กรต่อไปได้ครับ ทีนี้เมื่อฐานข้อมูลที่แม่นยำก็ส่งผลต่อการพัฒนาที่ดีครับ ระบบฐานข้อมูลนี้เป็นการจัดเก็บข้อมูลต่างๆไว้อย่างเป็นระบบเพื่อใช้ บริหารองค์กรและก็วางแผนพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งการมีฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพแม่นยำและก็ส่งผลต่อการทำงานของเทศบาลในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อวางแผนพัฒนาพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่นนะครับภายในสำนักงานมีอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำฐานข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโดรน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องวัดระยะ ซึ่งการทำงานของโดรนจะใช้สำหรับประเภทที่ดินของเมือง อย่างเช่น พื้นที่ทำการพาณิชย์ พื้นที่เกษตรกรรม เพื่อทำการวางระบบจัดเก็บภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็การพัฒนาท้องถิ่น ทำได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับฐานข้อมูลจึงต้องมีการดำเนินการทำฐานข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำโปร่งใสตรวจสอบได้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนที่เสียภาษีครับ ว่าเป็นการเก็บภาษีที่ถูกต้องถูกระเบียบตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นการทำถนนด้วย ฐานข้อมูลที่เทศบาลแม่เหียะจัดทำนะครับ ก็ยังรวมถึงการเก็บสถิติจำนวนประชากร ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ข้อมูลที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการและก็สัตว์เลี้ยงทั้งหมดอีกด้วย เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเมืองแม่เหียะ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของประชาชนในพื้นที่ครับ ไม่พอนะครับ ยังมีการสร้างเมืองแห่งความปลอดภัย และก็วางรากฐานการศึกษา เพราะว่าชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ เมืองแม่เหียะครับ มีการติดกล้องวงจรปิดจำนวน สองร้อยห้าสิบ ตัวครับ ในพื้นที่ถนนสายหลักและก็สายรองเพื่อสร้างความอุ่นใจให้แก่ทุกคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวว่ามีความปลอดภัยแน่นอน โดยมีเจ้าที่ตรวจตาความเรียบร้อยในห้องมอนิเตอร์ คอยสอดส่องดูแลความผิดปกติ และก็มีวอนะครับวิทยุติดต่อประสานงานกับตำรวจในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ ให้สามารถไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ โดยทางด้านคุณธนวัฒน์ ยอดใจนายกเล็กครับ ยังมองการไกลไปถึงอนาคตของเด็กๆในพื้นที่เทศบาลครับจึงจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองแม่เหียะบนพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ ให้ลูกหลานประชาชนในพื้นที่ไม่ต้องเดินทางไปเรียนไกลครับ จัดให้เรียนฟรีทุกอย่าง เสื้อผ้าฟรี อุปกรณ์ฟรีทั้งหมดครับ และก็เป็นโรงเรียนที่มีการสอนถึง สาม ภาษา ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน พร้อมวางแผนเปิดการสอนในระดับประถมศึกษาต่อไปในอนาคตด้วย เพื่อยกระดับเมืองแม่เหียะครับ ให้เป็นเมืองแห่งสังคมคุณภาพด้วยการศึกษาแน่เหมือนสภาการศึกษาของอุบลเรานะครับ ให้อุบลนี้เป็นเมืองคุณภาพแห่งการศึกษาชีวีเป็นสุขครับ นอกจากนั้นก็จะมีการผลักดันซุกยู่ครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เฟื่องฟูครับ เมืองแม่เหียะครับจังหวัดเชียงใหม่มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดหลายพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี แม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงถนัดตา แต่นายกเล็กก็ใช้จังหวะนี้ครับ ไม่รอครับ ในขณะที่คนมาเที่ยวน้อยลงก็ถือโอกาสนี้เดินหน้าปรับเปลี่ยนพัฒนาพื้นที่เพื่อเมื่อโควิดซาจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่สามารถทำกินและก็มีรายได้ครับ โดยทางด้านนายกเล็กธนวัฒน์นะฮะยอดใจนะครับก็บอกว่า อย่างพื้นที่ประวัติศาสตร์อุทยานหลวงราชพฤกษ์ตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่ มีความโดดเด่นและก็ความสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนา และก็ภายในแบ่งพื้นที่เป็นสวนดอกไม้ที่แสดงดอกไม้สวนต่างๆของประเทศต่างๆ ก็จะมีการดูแลปรับปรุงให้คงความสวยงามดังกล่าวไว้ ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปได้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์ก็คือโครงการเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยการพาชมสัตว์ต่างๆในเวลากลางคืนครับ มีแผนการพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจชุมชน การสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน ด้วยการสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สี่ ตำบล โดยรอบเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ ได้แก่ตำบลแม่เหียะ ตำบลสุเทพ ตำบลหนองควาย และก็ตำบลบ้านโป่ง ให้ดำเนินการจัดผักและก็ผลไม้ส่งมาเป็นอาหารสัตว์ภายในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สร้างรายได้ให้แก่วิสาหกิจชุมชนหลายล้านบาทต่อปีครับ นอกจากนี้ยังมีการผลักดันซุกยู่ครับ ให้ประชาชนมีอาชีพเพิ่มเติมภายใต้โครงการหลวง ส่งเสริมสนับสนุนทั้งคนบนดอยและก็คนในพื้นที่ราบได้ดำเนินการปลูกผักผลไม้ส่งโครงการหลวง ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้กินได้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นผักสดๆ ดอกไม้สวยๆ และก็ผลิตภัณฑ์ที่มีการแปรรูป อย่างเช่น กาแฟ และก็ชา ที่มาจากดอยทั้งหมด ยี่สิบเก้า ดอยครับ และสุดท้ายครับ วัดพระธาตุดอยคำ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สำคัญมีความเป็นมายาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีครับ และก็มีพ่อหลวงพ่อทันใจซึ่งเป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวเชียงใหม่ และก็พื้นที่ใกล้เคียง ก็จะดูแลพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามยิ่งขึ้น แม่เสียดายครับที่เราไม่สามารถเปิดเว็บไซต์ได้นะครับ จะได้พาชมสถานที่กล่าวมาครับ ทางด้านคุณธนวัฒน์ยอดใจนะครับ บอกว่าสิ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงต่อไปนั่นคือการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนในพื้นที่ โดยในแอปพลิเคชันจะมีการแสดงพื้นที่รีสอร์ทที่พักร้านค้าร้านอาหาร ทั้งยังบอกให้ทราบถึงราคาโปรโมชั่นสำหรับคนนอกพื้นที่ต้องการมาลงทุน แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันแสดงพื้นที่ที่สามารถซื้อที่ดิน และก็การลงทุนในลักษณะต่างๆ นี่คือกระบวนการที่อยากจะเกิด อยากให้เกิดขึ้น อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงครับ ทั้งหมดคือสิ่งที่ธนวัฒน์ยอดใจครับ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่มุ่งมั่นตั้งใจทำเพื่อพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่อย่างแท้จริงสมดังสโลแกนประจำตัวที่เป็นเหมือนเป้าหมายให้ตนเองพุ่งไปข้างหน้าว่าเมืองแม่เหียะเมืองแห่งสังคมคุณภาพสังคมคุณธรรมเมืองที่น่าเที่ยวเมืองที่น่าอยู่เมืองแห่งความปลอดภัยครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ แต่ว่าเสียดายที่เราไม่มีภาพประกอบนะครับจริงๆแล้วในเว็บไซต์นี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเปิดไม่ได้นะครับเหมือนหนึ่งว่าแม่สวรรค์แกล้ง อะไรประมาณนี้ครับแต่ก็พอให้เห็นภาพคร่าวๆได้แต่ว่าเนื้อหาสำคัญครับสิ่งที่ผมต้องการมากคืออยากจะให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับอยากให้ฟังคลิปนี้ครับผมคิดว่าจะได้ประโยชน์เป็นอย่างมากครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่อยากจะเล่าให้ฟังในเช้าของวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่เป็นผู้สูงวัยแล้วก็อยากจะดูแลผิวตัวเองให้ดูเนียนนุ่มนะครับและก็สดใสครับเลือกใช้ดูสิตาเซรั่มครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของคนอุบลเรานะครับผลิตจากงาของอุบลเราโดยการสกัดเย็นไม่มีการใช้สารเคมีแต่ประการใดจะมีทั้งเซรั่มผิวกายผิวหน้าเซรั่มผมนะครับและก็โฟมล้างหน้ารวมไปถึงทางด้านครีมกันแดดครับ และก็ซึมซับอย่างรวดเร็วนะครับแม้แต่ที่ผิวที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้และผมเองก็ ใช้มาแล้วหนึ่งปีเต็มนะครับทั้งเซรั่มหน้าผิวกายและก็เซรั่มผมตอนนี้ก็ใช้โฟมล้างหน้านะครับแล้วก็ครีมกันแดดด้วยครับที่ผมประทับใจนี่ก็คือใช้แล้วนะครับผมนี่ฮะรังแคลดลงแล้วก็หายไปมีหนำซ้ำผมที่เคยบางนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เรียกว่ากลับฟื้นฟูนะครับนิ่มสลวยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะกลับมา เป็นผมดกอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เคยบางนี่ก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาครับหน้าที่เคยมีรอยตีนกานี่ก็หน้าเนียนขึ้นครับน่าดูหน้าตานี้นั่นน่าจะรู้ว่าหน้าเนียนขนาดไหนนะครับนี่ท่านสามารถที่จะไปซื้อได้นะ ที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงตรงข้ามกับโรงเรียนสีทองวิไลครับหรือว่าอยู่ใกล้กับสี่แยกนะฮะ ข้าวต้มตีอำนวยโชคครับนะกับทางด้านดุสิตาเซรั่มนะครับมีทั้งเซรั่มผิวหน้าผิวกายเซรั่มผมโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดไปได้เลยครับ เช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับวันนี้พบกันที่ตลาดมาลาแมหน้าศาลากลางจังหวัดอาคารเรือนไทยนะครับจะมีการเสวนากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์และก็ทางด้านผู้อดีตผู้อำนวยการชิสด้านะครับปัจจุบันนี้เป็นกรรมการนโยบายไทย พี บี เอส และก็คุณสมชาติพงษ์คพนาไกรประธานกลุ่มหอการค้าอีสานตอนล่างรวมทั้งทางด้านผู้จัดการของกินสบาย กินสบายใจช็อปและก็คุณพันนีเสมอภาคผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรอินทรีย์ครับพบกัน สิบ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้ผมไปดำเนินการเสวนาครับสวัสดีครับ